มีคนมาถามปู่ การมีชีวิตคู่ทำไมอยู่แล้วต้องทะเลาะกัน เอ้า ปู่จะบอกให้นะ ที่พวกมึงทะเลาะกันก็พวกมึงไม่ใช้เหตุผลไง ถ้ามึงมีเหตุผลกันหน่อย ใช้สติกันให้มากๆ ปัญหาทุกอย่างมันก็ไม่เกิด แล้วลูกๆของมึงก็จะไม่มีปัญหาตามมาด้วย จริงไหมล่ะ ถ้ามึงค่อยพูดค่อยอาศัยกัน ปรึกษากันซึ่งกันและกัน ถ้าคนไหนคนหนึ่งโกรธขึ้นมา อีกคนหนึ่งต้องหยุด ต้องเป็นน้ำคอยดับไฟไว้ อย่าให้มันลุกลาม จริงไหม พอไฟมันลุกโหม มึงก็หาฟืนเข้าใส่ แล้วมันจะสงบไหมล่ะ จริงไหมลูกศิษย์ปู่ ถ้ามึงอยู่ด้วยกัน มึงต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็ต้องค่อยพึ่งพาอาศัยกัน เราจนอยู่จนแก่เฒ่านะ มึงเชื่อปู่ แล้วชีวิตครอบครัวมึงจะดีขึ้น จะมีความสุข หันไปสวดมนต์ ฟังธรรม ทำสมาธิกันบ้าง จิตใจมึงจะไม่ได้ฟุ้งซ่านนะ เชื่อปู่ ทำแต่ความดี คิดดีทำดี รับรองมึงเชื่อปู่ ชีวิตและครอบครัวมึงจะมีแต่ความสุขนะ แล้วลูกหลานมึงก็จะเรียนหนังสือเก่งด้วย เชื่อปู่นะ อย่าทะเลาะกัน อยู่พึ่งพาอาศัยกันไปนะ